สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกาละแมร่อนจดหมายชี้แจงหลังโดนถล่มรีวิวโอ้อวดเกินจริงจากกรณีพิธีกรชื่อดังกาละแมร์ พัชรศรี เบญจมาศบรรยายสรรพคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกรอบหน้าชัดเหนียงหายหน้ายกตาที่เคยหนังตาตกก็เป็นตาสองชั้นรอยขมวดคิ้วหายรองแก้มตื้นจมูกเข้ารูปย้ำอีกครั้งว่าไม่เคยทำจมูกอะไรใดๆตอนนี้กินแต่ผลิตภัณฑ์ของตัวเองเท่านั้นอีกทั้งมีการเปรียบเทียบว่าสามารถทดแทนการศัลยกรรมได้ซึ่งต่อมาทางอย.ออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงไม่มีผลิตภัณฑ์อาหารตัวใดที่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือการทำงานของร่างกายได้ตามที่กล่าวอ้างล่าสุดวันที่ สิบแปด มกราคมทางด้านของกาละแมร์ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม เป็นการร่อนจดหมายชี้แจงจากกระแสที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความไม่เหมาะสมของการโฆษณาหรือโปรโมทผลิตภัณฑ์แม่ขอใช้พื้นที่นี้ในการชี้แจงว่าคลิปโปรโมทดังกล่าวได้ตัดมาจากเนื้อหาของการไลฟ์สดที่แม่พูดคุยกับแฟนคลับและลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชวนกันมาพูดคุยถึงประสบการณ์จริงจากการใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวซึ่งแม่ได้เล่าถึงประสบการณ์จริงและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับแม่โดยไม่ทันได้ระวังในความไม่เหมาะสมของเนื้อหาดังกล่าวและหลังจากนั้นทีมงานก็ได้นำเนื้อหาบางส่วนจากการไลฟ์มาตัดเป็นคลิปวิดีโอเพื่อใช้โปรโมททางโซเชียลมีเดียจนเกิดกระแสดังกล่าวซึ่งทันทีที่แม่ได้ทราบถึงกระแสที่เกิดขึ้นแม่ไม่ได้นิ่งนอนใจและได้สั่งลบและระงับโฆษณาชิ้นนี้ทันทีและขอย้ำอีกครั้งว่าผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลสุดท้ายนี้แม่และทีมงาน Power Shot ทุกคนขออภัยในความไม่รอบคอบในครั้งนี้และขอขอบพระคุณทุกๆความเห็นคำแนะนำจากทุกๆท่านด้วยหัวใจและขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้ความไว้วางใจผลิตภัณฑ์ของเราอย่างดีเสมอมาและสัญญาว่าจะนำเอาทุกคำแนะนำของทุกท่านปรับปรุงการทำงานในทุกๆด้านของพวกเราต่อไปขอบพระคุณมากค่ะกาละแมร์ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ